สรุปผลการดำเนินงานสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ วันศุกร์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างโอกาสทางการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการเรียนอย่างมีความสุข ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยสิบหก ณ ห้องประชุมสุดมงคล เทศบาลเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ วันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ นำโดยนายสัญญายุบลชิต ร่วมกับภาคีเครือข่าย จิตอาสา ในการทำกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาความสะอาดบริเวณพระอุโบสถวัดแก้วโกรวาราม ณ วัดแก้วโกรวาราม อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ พร้อมคณะผู้บริหารอำเภอ เข้าร่วมประชุมชี้แจงจุดเน้นการดำเนินงาน และขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมกิ่งจันทร์ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ และในวันเดียวกัน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คณะผู้บริหารและบุคลากร ร่วมพิธีสมโภชผ้าพระกฐินพระราชทานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ณ ลานพระอาทิตย์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ วันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก คณะผู้บริหารและบุคลากร ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยสิบหก ณ วัดแก้วโกรวาราม อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการ ร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิด งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สร้างสรรค์หัตถศิลป์ถิ่นกระบี่ สร้างเด็กดี สร้างนวัตกรรมนำสู่สากล ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลกระบี่ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ งานนิเทศ ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการ ลงพื้นที่นิเทศตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ และมอบนโยบายการปฏิบัติงานสกรตำบล ในเขตพื้นที่สกรอำเภอเหนือคลอง และสกรอำเภอคลองท่อม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ ขอขอบคุณครับ